เอานอนด้วยค่ะเพื่อนๆเอานอนในห้องด้วยเลยค่ะ น่ารักมากน้องอุ๋งอิงน้องนมเย็นนะคะนอนนะลูกนะนอนในห้องกับแม่กับ อุ้ยเขาตกใจจ้าจ้าเอานอนลูกนอน น้องมารักน้องนะคะน้องมารักน้องแมวค่ะ น้องมารักน้องแมวมากเลย น้องมาอยากเลี้ยงน้องเองใช่ไหมลูก น้องมาใจดีด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปดูคนใจไม่ดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปแนะนำให้รู้จักกับคนใจไม่ดี ละ โอ้นะจ้องจะให้แม่จ้องจะว่าแมวอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ให้เขามากินข้าวด้วยเถอะ อันนี้ข้าวเขากินเหลือพ่อเขาจะเอาไว้ให้น้องแมวกินให้แมวอยู่วัดนะคะมันมากินน่ะกลางคืนเขาจะมาหากินอยู่4ตัวค่ะและ1ใน4นั้นก็คือมีแม่น้องแมวที่เลี้ยงใหม่นะคะเขาทิ้งลูกเขาในตู้เครื่องมือพ่อเลยจ้ะตู้เครื่องมือพ่อลุงอะจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงเขาค่ะ ต้องให้ข้าวให้น้ำให้นมเขาแล้วค่ะถ้าเขาจะหิวเนาะ โอ้ จ้องจะเอาแต่เรื่องแมวนะน้องพิงน่ะ โอ้ยอีหลา เป็นอีหลาน้องพิงใจดีเนาะพิงน้อยใจดีนะ พิงน้อยรักน้องแมวใช่ไหมลูกรักน้องแมวมากเลยใช่ไหมลูก แหมร้อนอยู่เรื่อยเลยตกใจตามเลยแม่เนี่ย เนาะเลี้ยงให้น้องแมวอยู่ด้วยแม่ก็รักน้องพิงเหมือนเดิมลูกนะลูกนะ หนูก็นอนกับพ่อจ๋าเหมือนเดิม แม่ก็เอาน้องแมวนอนกับแม่เนาะลูกนะ นะหลานเนาะ หลานอย่าทำอะไรน้องนะ นะหลานคนเก่งหลานอย่าทำอหย่างน้องนะ เนาะหลับตาปิ๊งปิ๊งให้จ๋าดูหน่อย หลับตาปิ๊ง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 เลิก ปิ๊งซะ น้องมาเขาไม่ทำนะแต่น้องพิงไม่ไว้ใจค่ะหลับตาลูกหลับตาปิ๊ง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  น่าหล่ะเนาะ น้องแมวกับน้องพิงน้องมานะเขาก็มาเหมือนหนูนั่นแหละลูกมาจากวัดเหมือนกันแหละลูกนะลูกนะ นะ น่าหล่ะเนาะ น่าหล่ะเนาะ ให้น้องอยู่ด้วย น้องพิงให้น้องแมวอยู่ด้วยแล้วน้องพิงบอกว่า แม่จ๋าน้องพิงให้น้องแมวอยู่ด้วยแล้วนะ นะลูกนะอีหลาคนเก่งนะลูกนะ น้องหมาไม่เห็นมีปัญหา มีอยู่คนเดียวเนี่ย พ่อกับแม่เดินไปไหนก็ได้ยกลังลูกแมวไปด้วยแหม โอ้ พ่อลุงไปอาบน้ำมาสายหนังละเนระนาวอยู่ นะลูกนะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ